ถ้าอยากให้เขาเข้าใจคณิตศาสตร์เนี่ยอย่าไปสอนคณิตศาสตร์ให้เด็ก ให้เกิดความยั่งยืนเนี่ย คำว่าความยั่งยืนคืออะไร ความยั่งยืนคือสิ่งที่มันเป็นไปได้เรื่อยๆและไม่จบ แต่ถ้าการศึกษา แบบทั่วๆไปเนี่ยก็คือจบป หก แล้วก็คือจบ จบม สาม แล้วก็จบ ใช่ไหมจบมหาวิทยาลัยก็คือจบ จบอยู่แค่นั้น แต่ ถ้าเราจะจัดการศึกษาให้มัน ให้มันยั่งยืนเนี่ย ก็คือมันจะไม่จบ เด็กๆหรือชีวิตคนเนี่ย ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วจะสนุกกับการเรียนรู้ มันก็ทำให้พวกเรากลับมาคิดว่า เราจะทำให้การศึกษาเนี่ย เป็นสิ่งที่สนุกได้อย่างไร ถ้ามันไม่สนุกเนี่ย มันจะไม่ยั่งยืนเพราะว่าคนจะเบื่อ คนจะเบื่อเร็วมาก อะไรที่มันไม่สนุกมันจะอยู่ไม่นาน อะไรที่ไม่จริงก็อยู่ไม่นาน ฉะนั้นการออกแบบการศึกษาที่ทำให้มันสนุกมีชีวิตชีวาและเป็นปกติในชีวิตเนี่ย จะทำให้ เกิดความเพลิดเพลินและหยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่ได้
ตลก
สิ่งที่จะทำให้เกิดความสนุกได้คืออะไร
เพื่อนแล้ว
จึงจะทำให้เด็กๆเนี่ยอยากเรียนตลอด
เป็นลม
อันนี้เป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาค้นคว้าในลูกของเราแต่ละคน ว่ามันคืออะไร เพราะว่าสิ่งที่ทำให้สนุกและมีชีวิตชีวาคือ สิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาชอบ ถ้าเขาไม่ชอบมันจะไม่สนุกเลย ถ้าเด็กไม่ชอบคณิตศาสตร์ เราอย่าไปบังคับให้เขาเรียนคณิตศาสตร์
แม่ดูนี่
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าอยากให้เขาเข้าใจคณิตศาสตร์เนี่ยอย่าไปสอนคณิตศาสตร์ให้เด็ก แต่ให้เด็กรู้จักการใช้คณิตศาสตร์
นั่งได้ก็ได้
คือแทนที่จะบอกว่าโอเคลูกถึงเวลาเรียนคณิตศาสตร์แล้วนะวันเนี้ยมาหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะสองบวกสองเป็นสี่นะ ถ้าเราสอนแบบนี้ ไม่เอาครับ เด็กก็จะเบื่อแล้วเราก็จะโกรธที่เด็กไม่เชื่อฟัง แต่ถ้าหากว่าเอ้ลูกวันนี้เราจะพาปลูกผักสักแปลงหนึ่ง ผักเนี่ยถ้าเป็นผักคะน้าเนี่ยเรามีต้นกล้ามาถาดหนึ่งลองนับดูซิว่าในถาดนี้มีกี่ต้น เด็กก็จะเริ่มนับใช่ไหม นับ นับเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะทำแปลง ขนาดไหนมันจึงจะพอสำหรับ ปลูกคะน้าถาดเนี่ย เด็กก็จะเริ่มคิดแล้วทีเนี้ย มันเริ่มคิดเราก็พาเขาทำ ทีเนี้ย มันก็เริ่ม เราก็ต้องเริ่มพาให้เขาเห็นว่าวิธีที่แม่คิดหรือพ่อคิดเนี่ยพ่อคิดอย่างนี้นะ อันเนี้ยความกว้างของมัน หนึ่งฟุตหรือสามสิบเซนติเมตร ความยาวของแปลงเนี่ย หนึ่งร้อยเซนติเมตร ถ้าเราปลูกห่างกันเท่านี้เท่านี้มันจะใช้กี่ต้น อันเนี้ยมันจะทำให้เด็กเห็นว่ามันไม่ใช่การเรียนนะ มันเป็นการลงมือทำ เป็นการ สัมผัสจริงเป็นการแก้ปัญหา การที่คนได้รู้สึกว่าตัวเองแก้ปัญหาได้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และมันเกิดการเรียนรู้ขึ้นมา เป็นความเข้าใจที่ไม่มีวันลืมครับ ไม่ลืม ถ้าบอกว่าสองคูณสองเป็นไปท่องสูตรคูณสมัยก่อนใช่ไหม หนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่อะไรต่างๆนี่ก็ท่องไปอย่างนั้นแหละก่อนเลิกเรียนทุกวันเบื่อมากเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันรบกวนสายตา
เบื่อเบื่อท่องสูตรคูณ แต่ท่องแล้วเวลาไปสอบทำไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เข้าใจ มันไม่ได้เข้าใจแต่ถ้ามาทำแบบนี้เอออันเนี้ยแปลงผัก แปลงเนี้ยมีอยู่ สิบต้นอีกแปลงเนี้ยมีอยู่อีกสิบต้นถ้าสองแปลงนี้รวมกันมันเป็นเท่าไหร่ เด็กมันก็จะเริ่ม หาวิธีคิดฉะนั้นเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สูตรคูณเลย เขาจะหาวิธีคิดของเขาเองว่ามันจะรวมกันได้ยังไง อันนี้เราต้องปล่อยให้เขาหา แต่อย่าบอกว่าไม่ได้ลูกลูกต้องไปท่องสูตรคูณ อันนี้คือปัญหาที่มันติดอยู่ในกรอบของผู้ใหญ่ ฉะนั้น การออกแบบการศึกษาให้เด็กรู้สึกสนุก และรู้สึกภาคภูมิใจ กับความรู้ที่เขาค้นพบด้วยตัวเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญ การการพูดให้ฟังการอ่านหนังสือเนี่ย จะทำให้เกิดแค่ความจำแต่จะไม่เกิดความเข้าใจ อันนี้ผมคิดว่าพ่อแม่ที่ทำโฮมสกูลทุกคนควรจะให้ความสำคัญกับจุดนี้เป็นอันดับหนึ่ง